อัลฮัมดุลิลลาห์ นะฮ์มะดุนะสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์ วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินา วะมินซัยยิอาติอามาลินา มะยะฮดิฮิลลาห์ ฟะลามุฎิลละละฮ์ วะมะยุดลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอ อัมมาบะอ์ ฟะยาอัยยูฮันนาสอูซีกุมวะอียายบิตักวัลลอฮ์ วะตออาติฮิละอัลละกุมตุรฮามูน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาในพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายนะครับท่านทั้งหลายจงตักวาจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริงเสบียงที่ดียิ่งในวันอาคิเราะห์ คือการตักวาการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับไม่ว่าเราจะ ทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับเราจะประสบความสำเร็จหรือจะล้มเหลวนะครับ เราจะมีความสุขหรือมีความทุกข์นะเราก็จำเป็นที่จะต้อง ระลึก ผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาในฐานะที่เราเป็นมุสลิมนะครับก็หมายถึงว่าการมอบหมาย สิ่งต่างๆนะต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เป็นเรื่องจำเป็นที่เรานั้นจะต้องกระทำนะครับแต่ก่อนที่จะมอบหมายนั้นเราจะต้องคิด คิดวิเคราะห์วางแผนให้เรียบร้อยให้ละเอียดถี่ถ้วนซะก่อนนะครับแล้วก็ลงมือทำพร้อมกับการมอบหมายต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานั้นเราก็จะต้องน้อมรับให้ได้ นะครับ เพราะล้วนสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นล้วนแล้วแต่เป็นการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับพระองค์บอกแล้วนะครับว่าพระองค์จะทดสอบมนุษย์นะครับ เวลาลูกุม อ่า บิชัรวะค็อยริวะอิลัยนาตุรญะอูนนะ พระองค์จะทดสอบมนุษย์ทุกคนด้วยความชั่วแล้วก็ความดี นะแล้วก็ทุกๆคนนั้นจะต้อง อ่ากลับมายังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นสิ่งอะไรก็ตามที่เกิดกับเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นล้วนแล้วเป็นการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนั่นเองนะครับ พี่น้องครับสิ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังอีกประการหนึ่งและต้องตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานั้นก็คือการ ดูแลตัวของเรา คนที่อยู่ภายใต้ ความรับผิดชอบของเราก็คือหมายถึงลูก ภรรยาก็ดีนะครับให้พ้นจากไฟนรก นะครับเพราะทุกวันนี้ สื่อสังคมต่างๆโอกาสต่างๆที่มันเอื้อประโยชน์ที่จะทำให้เราและกับคนเหล่านั้นน่ะหลุดออกไปนอกแนวทางของอิสลามนั้นมีเยอะมีมาก นะครับอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัตตะรีมนะครับในอายะห์ที่หกนะครับว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอ วะกูดุฮันนาสุวัลฮิญาเราะห์อะลัยฮามะลาอิกะตุนกิลาซุนชิดาด ลายะซูนัลลอฮะมาอัมรอฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมารูนนะครับ โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งผู้ศรัทธาทั้งหลายนะพูดถึงบรรดาผู้ศรัทธาพูดถึงมุมินนะครับว่าจงปกป้องคุ้มครองตัวของพวกเจ้าแล้วก็ครอบครัวของพวกเจ้านั้นให้พ้นจากไฟนรก นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งเอาไว้ในอัลกุรอานนะครับก็เป็นหน้าที่โดยตรงนั้นที่เรานั้น อย่าทำเบาความนะอย่าประมาทนะตัวของเราด้วย แล้วก็คนที่เราดูแลอยู่ด้วยนั่นเองนะครับหมายถึงอันดับแรกตัวของเราเนี่ยจะต้องดูแลก่อน นะครับว่าเรามีวัคซีนมีภูมิคุ้มกัน จากความชั่วเนี่ยดีหรือยัง นะครับ วัคซีนตัวนี้ภูมิคุ้มกันตัวนี้ก็คือการตักวา การยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนพื้นฐานของความเข้าใจ หลักคำสอนของศาสนาอย่างถูกต้องด้วย นะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักธรรมคำสอนของศาสนาอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะกีดะห์หรือเรื่องอิบาดะห์นะครับ เราก็จะมีการปฏิบัตินะครับที่จะเป็นเป็นเสมือนกรอบป้องกันได้ นะ มีการยืนหยัดในการปฏิบัตินั่นแหละ เหมือนที่อัลลอฮ์บอกนะครับอินนัสศอลาตะตันฮานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงการละหมาดนั้นนะจะเป็นสิ่งที่จะยับยั้งความชั่วแล้วก็ความเลวทรามต่างๆถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้ ดีเราก็จะรักษาอามันของเราและอามันตัวนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะป้องกันตัวของเรานะให้พ้นจากการทำความชั่วแล้วก็ความเลวทรามต่างๆได้นั่นเองเพราะนั้นตัวของเราจะต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนนะครับแล้วก็มาดูที่ครอบครัวเรา ลูกก็ดีภรรยาก็ดีนะครับเขามีความเชื่อในเรื่องราวของศาสนามีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาถูกต้อง ตรงตามที่อัลลอฮฺและรอซูลได้บอกเอาไว้หรือไม่ นะประเด็นแรกถูกต้องตรงตามที่เราเข้าใจถูกต้องตรงตามที่อัลลอฮฺและรอซูลบอกเอาไว้หรือไม่ และเขาปฏิบัติได้ถูกต้องตรงตามวิธีการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้หรือไม่ นะ อันนี้ก็เป็นอีกประการหนึ่งที่เราน่าจะต้องให้น้ำหนัก นะครับ ให้น้ำหนัก เพราะนั่นหมายถึง เราจะรู้ได้อย่างไรว่า เรานั้นรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าของเราเราจะรู้ได้อย่างไรว่าลูกของเราภรรยาของเรานั้นรักพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าของเขานะครับก็จากการปฏิบัติ ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์นั่นเองแล้วปฏิบัติอย่างไร ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ทำเอาไว้นะครับเหมือนที่อัลลอฮฺบอกนะครับว่ากุล อินกุนตุมตุฮิบูนัลลอฮ์ ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุม มุฮัมมัดจงประกาศนะประกาศเลยประกาศว่าถ้าพวกท่านทั้งหลายรักอัลลอฮ์ นะ ถ้าพวกท่านรักอัลลอฮ์แล้วเราก็ฟัตตะบิอูนีดังนั้นจงปฏิบัติตามฉัน ให้ปฏิบัติตาม ที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิบาดะห์เรื่องอะกีดะห์เรื่องอิบาดะห์เชื่อก็ให้ถูกต้องตามที่ท่านนบีได้สอนปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ก็ให้ถูกต้องตามที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้นะครับสิ่งที่นบีห้ามก็อย่าเข้าไปฝ่าฝืน นะครับนั่นคือปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแสดงว่าเขานั้นรักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผลที่เกิดขึ้นจะได้อะไรครับอัลลอฮฺบอกว่ายุฮบิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรักเขา นะจะรักพวกท่าน แล้วก็จะอภัยโทษในความผิดต่างๆให้กับพวกท่านด้วย นี่คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้เป็นคำตอบสำหรับคนที่ รัก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลนั่นเองนั้นอันเนี้ยเราเองก็จะต้องตรวจสอบนะครับว่า ลูกของเรา ภรรยาของเรานี้ เข้าใจ ศาสนาถูกต้องไหมปฏิบัติอามัลบิดะอิบาดะห์ ถูกต้องตามแบบที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้หรือไม่นั่นเองนั่นแหละครับแล้วพวกนี้มันจะเป็นวัคซีนป้องกันเขาป้องกันจากอะไรป้องกันให้พ้นจากไฟนรกนั่นเองเพราะอัลลอฮ์สั่งเรานะครับว่าอูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอนะจงปกป้องตัวของพวกเจ้า แล้วก็ ครอบครัวก็คือลูกภรรยาเนี่ยที่เราดูแลอยู่เนี่ยให้พ้นจากไฟนรก อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่เราก็ได้ยินกันมาบ่อยนะครับแต่ถ้าพูดในรายละเอียดแล้วเนี่ย มันเยอะนะครับหลายเรื่อง นะครับแต่การนั้นก็ตามครับเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเข้าใจได้ไม่ยากหรอกถ้าเราใส่ใจนะครับก็คือให้ปฏิบัติตามที่ท่านนบีปฏิบัติเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้ ต่อเนื่องแล้วก็เคร่งครัดนะครับเพราะอัลลอฮ์บอกว่าจงปกป้องคุ้มครองตัวของพวกเจ้าแล้วก็ครอบครัวของเจ้าเนี่ยให้พ้นจากไฟนรกเพราะอะไรนะครับ วะกูดูฮันนาซุลไฮญารอนะอัลลอฮ์บอกว่า เชื้อเพลิงของมันนั่นนะ เชื้อเพลิงของไฟนรกนั่นนะมันก็คือมนุษย์นะครับแล้วก็ก้อนหิน ก้อนหินที่เป็นพวกเจวิตพวกอะไรนี่แหละ นะเป็นพวกรูปปั้น นี่แหละคือเชื้อเพลิงของเชื้อเพลิงของไฟนรกมนุษย์เราอีกก็เช่นกันก็เป็นเชื้อเพลิงของไฟนรก นะครับ เหมือนที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานนะครับว่า กุลลามาดารยัตจุลูดุฮุม บัดดัลนาฮุมจุลูดันกอยรอฮาเลียซูกุลอาซาบนะคราใดที่ผิวหนังของเขาเนี่ยสุกไหม้ เนื่องจากการถูกเผาไหม้จากไฟนรกเนี่ยอัลลอฮ์จะเปลี่ยนผิวหนังให้ใหม่ นะครับเลียซูกุลอาซาบเพื่อให้เขาได้ลิ้มรสการลงโทษ ว่าความเจ็บปวดรุนแรงขนาดไหนนั่นคือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺบอกเราในอัลกุรอานแล้วว่าเชื้อเพลิงของมันนั่นก็คือมนุษย์แล้วก็ก้อนหินก้อนเจวิตต่างๆนะครับแล้วก็ยังอีกนะครับอัลลอฮ์บอกอะลัยฮามาลาอิกะตุนกิลาซุนชิดาดนะครับ ในนั้นเนี่ยก็คือในนรกเนี่ยจะมีมาลาอิกะฮ์ที่แข็งกร้าว แล้วก็ห้าวหาญ นะครับ คือไม่มีการประนีประนอม นะครับมีหน้าที่ที่จะลงโทษชาวนรกอย่างเดียว นะตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคอยเฝ้ารักษาอยู่ นะ มาลาอิกะฮ์คอยเฝ้าอยู่เป็นมาลาอิกะฮ์ที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ห้าวหาญด้วยแข็งกร้าวด้วยนะครับลายะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุมวะยฟะลูนะมายุมะรูนนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาเนี่ยนะจะไม่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ในสิ่งที่พระองค์ทรงบัญชาใช้แก่พวกเขา นะ และพวกเขาจะปฏิบัติตามที่ถูกบัญชาใช้เท่านั้น นะนี่คือหน้าที่ของมาลาอิกะฮ์ที่เฝ้านรกอยู่ เพราะนั้นไม่ต้องต่อรองนะไม่ต้องให้สินบนด้วยนะไม่เหมือนในดุนยานี่ นะ ในนั้นไม่มีการต่อรองไม่มีการให้สินบนนะมีอย่างเดียวเท่านั้นเองถ้าถูกลงโทษก็ต้องยอมรับโดยดุษฎีเลยนะครับงั้นอัลลอฮ์ถึงได้เตือนนะเตือนให้เรานั้นปกป้องคุ้มครองนะตัวของเรานะครับแล้วก็คนในครอบครัวเราให้พ้นจากไฟนรกนะครับอันนี้สำหรับคนที่ที่อีหม่านนะนะคนที่อีหม่าน แต่คนที่ปฏิเสธล่ะ คนที่ไม่เชื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ได้ชื่อว่าเป็นกาเฟรกาฟิรินนะอัลลอฮ์บอกยาอัยยูฮัลลซีนะกะฟะรูลาตะตะซิรุลเยาอินนามาตุจซาวนะมากุนตุมตะมะลูนนะครับอัลลอฮ์บอกว่าโอ้บรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเอ้ยอันนี้พูดถึงเรื่อง คนที่ปฏิเสธศรัทธาคนที่ไม่อีหม่านไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์นะอัลลอฮ์บอกว่าลาตะตะซิรุลเยาวันนี้เนี่ยพวกเจ้านะอย่าได้มาแก้ตัวเลยอย่ามาแก้ตัวอย่ามาร้องขออย่ามาอุทธรณ์ฎีกาใดๆทั้งสิ้น นะ อินนามาตุจซาวนะมากุนตุมตะมาลูนนะ ความจริงพวกเจ้าในวันนี้จะถูกตอบแทนตามที่พวกเจ้านั้นได้กระทำเอาไว้ นะวันนี้แหละเป็นวันที่จะต้องถูกคิดบัญชี นะครับสำหรับคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาร้องขอแก้ตัวหรือมาร้องอุทธรณ์ฎีกาใดๆทั้งสิ้นเลยนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ขณะที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่มีสติสัมปชัญญะดีอยู่แล้วก็ยัง มีเวลา นะครับ มีเวลามีเวลาที่จะสำรวจตรวจสอบตัวเองนะครับเราควรทำยังไงก็ต้องตรวจสอบตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยได้ฝ่าฝืนได้ละเมิดข้อห้ามต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้บ้างหรือไม่ แล้วถ้าพบแล้วทำยังไงต้องเตาบะห์ขอลูกโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกต่อไปนะครับในอายะต่อไปว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนะซูฮา นะอัลลอฮฺบอกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงขอลูกโทษ แต่อัลลอฮ์ด้วยการลูกโทษอย่างจริงจังเถอะ เตาบะตันนะซูฮาคือขอสารภาพผิดด้วยความจริงใจด้วยหัวใจที่ตั้งใจจริงนะครับ ที่จะขอปรับปรุงแก้ไขตัวเอง นะครับเป็นโอกาสที่ที่สุดท้ายก็ว่าได้สำหรับมนุษย์อย่างเราๆที่ยังมีลมหายใจอยู่ มีชีวิตอยู่ถ้าเราพบว่าเรานั้นผิดพลาดไปแล้วนะครับเตาบะห์อย่างเดียวขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียว นะครับเป็นการลุกโทษอย่างจริงๆด้วยนะครับอาซาร็อบบุกุมอายุกอฟรอันกุมไซยาติกุมนะครับ อัลลอฮ์บอกว่าบางทีพระเจ้าของพวกเจ้านั้นจะลบล้างความผิดของพวกเจ้าออกจากพวกเจ้า นะบางทีนะพี่น้อง อัลลอฮ์จะลบล้างความผิดของพวกเจ้านั้นออกจากพวกเจ้า แล้วแต่ พระประสงค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเนี่ยว่าเราจะมีความตั้งใจจริงไหมในการขอสารภาพผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะยุดคิลุกุมญันนาตินตัจรีมินตาติฮัลอันฮารุนะครับและ จะส่งให้พวกเจ้านั้นเข้าสู่สวรรค์อันหลากหลาย ซึ่งเรื่องเบื้องล่างของสวนสวรรค์นั้นน่ะจะมี ลำน้ำไหลสายไหลผ่าน นะ อันนี้อยู่ในในสุเราะตุตะฮรีมนะครับในอายะที่แปดเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าโอกาสที่พระองค์อัลลอฮฺให้กับบ่าวของพระองค์นั้นมากมาย นะครับ เรายังมีชีวิตมีกำลังวังชาดีอยู่นะเราจะต้องตรวจสอบทุกคนนะครับมีความผิดติดตัวด้วยกันทุกคนนะครับแต่นั่นมันเป็นเรื่องในอดีตที่มันผ่านมาเราไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้วนะครับวันนี้ นะต่างหากที่เรานั้นจะต้องแก้ไขปรับปรุงให้ดีนะครับเพราะ มันเป็นโอกาสสุดท้ายจริงๆนะครับที่เรานั้นจะได้สำรวจตรวจสอบแล้วก็ขอไปโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สำคัญคือเมื่อ ได้รับโอกาสแล้วเนี่ยนะครับเราอย่า อ่า อย่ามองข้ามนะครับหรืออย่าปล่อยโอกาสให้มันผ่านไปโดยที่เราไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับโดยเฉพาะ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะเราก็จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนนะครับเป็นเดือนที่ที่มีคุณค่าแล้วก็เป็นเดือนที่อัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงรับการเตาบะห์การขอลูกโทษต่างๆจากบ่าวของพระองค์นะครับก็คือหมายความว่าถ้าบ่าวของพระองค์เนี่ยตั้งใจนะครับในการที่จะ กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีนะครับไม่ไม่ต้องรอให้ถึงรอมฎอนก็ได้วันนี้เดี๋ยวนี้เลยก็ได้ นะครับในการเตาบะห์ในการขอสารภาพผิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วก็ แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับความผิดพลาดของเราที่เราได้เราได้กระทำไป นะครับ แล้วก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะไม่หวนไปกระทำกระทำความผิดอย่างเดิมอีกนะครับนั่นคือสิ่งที่เรานั้นควรจะทำ ในสุเราะห์อานิสานะครับสุเราะห์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้อีกนะครับในลักษณะของคนที่สำนึกผิดแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวเนี่ยนะครับในอายะห์ที่สิบเจ็ดนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอินนามัตตาบะตุอัลลอฮิลลซีนะยะมะลูนัสซูอะบิญะฮาละ ซุมมะยะตูบูนะมินกอรีบฟะอุลาอิกะยะตูบุลลอฮุอะลัยฮิมวะกานัลลอฮุอะลีมันฮะกีมา นะครับอายะห์นี้อัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงการสำนึกผิดกับเนื้อกับตัวที่อัลลอฮ์จะทรงรับนั้นน่ะนะครับคือสำหรับบรรดาผู้ที่ กระทำความชั่ว นะโดยรู้เท่าไม่ถึงการโดยโง่เขลา นะโดยไม่รู้นั่นเองนะครับ แล้วพวกเขานั้นก็สำนึกผิดกับเนื้อกับตัวในเวลาอันใกล้ นะคือพอมารู้สึกตัวปุ๊บเนี่ยนะ ชัดแล้วอะไรเป็นอะไรเนี่ย เตาบะห์ทันที ไม่รีรออ๋อเดี๋ยวบอกว่าอ๋อเดี๋ยวรอก่อนได้ไหมอีกสิบห้าวันจะถึงเดือนรอมฎอนแล้วให้เข้ารอมฎอนก่อนค่อยเตาบะห์ไม่ใช่ เตาบะห์เลย นะครับไม่ต้องรอเพราะเราไม่รู้นะครับว่าเราจะมีชีวิตอยู่ถึงรอมฎอนอีกหรือไม่ทั้งๆที่รอมฎอนจะเข้าอีกไม่กี่วันแล้วล่ะ นะครับแต่นั่นไม่ใช่เรื่องที่เราจะรอ เป็นเรื่องที่เราน่าจะต้องทำเลยทันทีนะครับอัลลอฮ์บอกว่า เมื่อเขารู้ว่าเขาทำผิดแล้วเนี่ยนะครับเขาสำนึกผิดกับเนื้อกับตัวในเวลาอันใกล้ นะไม่ต้องรอไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งเลยนะอัลลอฮ์บอกว่าชนเหล่านี้แหละอัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้แก่พวกเขานะและอัลลอฮ์เป็นทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ นะครับนี่คือ คำมั่นสัญญาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สัญญากับบ่าวของพระองค์ในอัลกุรอานนะครับเราก็จะต้องเชื่อแล้วก็ต้องมั่นใจนะครับเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือสำรวจตัวเราแล้วก็เตาบะห์ นะครับขออิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกอีกนะครับในอายะต่อไปนะครับว่าวะลัยซะติตตาบะตุลิลลซีนะยะอ์มะลูนะซัยยิอาต ฮัตตาอิซาฮะดะระอะฮะดะฮุมุลเมาต กอละอินนีตุบตุลอาน วะลัลลซีนะยะมูตูนะวะฮุมกุฟฟาร์ อุลาอิกะอะตัรนาละฮุมอาซาบันอะลีมา นะครับ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าการสำนึกผิด กลับเนื้อกลับตัวที่เราจะทรงรับนั่นน่ะ ไม่ใช่สำหรับบรรดาผู้ที่กระทำความชั่วต่างๆจนกระทั่งเมื่อความตายได้มายังคนหนึ่งคนใดในพวกเขา ทำไปตดอยู่นั่นแหละอยู่ในความผิดอยู่ในความชั่วรู้ว่าผิดแต่ก็ยังทำอยู่อีก นะไม่ยอมที่จะเลิกไม่ยอมที่จะเตาบะห์ นะครับเคยกินดอกเบี้ยยังไงก็กินอยู่อย่างนั้นเคยไปยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยยังไงก็ยังไปยุ่งเกี่ยวอยู่อย่างนั้นนะครับเคยดื่มเหล้าเคยทำซินาเคยทิ้งละหมาดยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวเลยจนกระทั่งอะไรฮัตตาอิซาฮะดะระอะฮะดะฮุมุลเมาตนะจนกระทั่งเมื่อความตายได้มายังคนหนึ่งคนใดในพวกเขาแล้ว นั่นแหละ ป่วยหนักแล้วเข้าโรงพยาบาลแล้ว อายุมากแล้วนะครับ มีโรคประจำตัวนะ ใกล้จะถึงอายุเต็มทีแล้ว นั่นแหละ ถึงบอกว่าไง กอละอินนีตุบตุลอานนะครับอ่า ข้าพระองค์ขอสำนึกผิดกลับเนื้อกลับตัว นะ เพิ่งจะมาเตาบะเอาตอนนั้นนะแต่มันก็จะสายไปแล้ว นะสายไปแล้วตอนนั้นนะครับเพราะอะไรเพราะเห็นความตายรออยู่ข้างหน้าแล้ว นะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ เราจะต้องระมัดระวังให้มากอย่าได้ประมาท นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย เราก็จะเห็นจะพบจะเห็นนะครับว่าหลายคนก็ต้องจบชีวิตอย่างกระทันหันนะบางทีอายุยังไม่มาก นะครับ ซึ่งไม่มีใครรู้เลยผมเคยบอกว่าตัวนี้ครับชีวิตมนุษย์เราเนี่ยครับก็เหมือนเราตั้งแถวนะหน้ากระตั้งแถวหน้ากระดานนะนะแล้วก็ต่างคนต่างก็เดินไปพร้อมๆกันในเส้นทางของตัวเองในช่องของตัวเองนะ แต่ละช่องก็จะมีหลุมอายันอยู่ของแต่ละคนใครจะตกลงไปตอนไหนไม่มีใครรู้นะครับบางคนก็วิ่งบางคนก็เดินนะพอถึงหลุมถึงถึงหลุมอายันตัวเองก็ตกลงไปแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะกลับขึ้นมาอีกแล้ว ไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเพราะทุกวันทุกวันที่ผ่านมาเนี่ยเราเดินเข้าไปหาหลุมกุโบร์ทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องตรวจสอบดูนะครับอย่าได้ชะล่าใจอย่าได้ผัดวันประกันพรุ่งนะครับจนกระทั่งเมื่อความตายใกล้เข้ามาถึงแล้วเพิ่งจะบอกว่าฉันขอตอบะห์ซึ่งมันไม่มีความหมายนะครับแล้วก็อีกอีกลักษณะนึงครับวัลลดีวัลลดีนายูมูตูนะวะฮุมกุฟฟารุนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สำหรับบรรดาผู้ที่ตายในขณะที่พวกเขานั้นเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาด้วย นะ ตายในสภาพของผู้ผู้ปฏิเสธนะมีอะไรมีอาซีมา ห้อยคออยู่ มีตะกรุดคาดเอวอยู่ นะครับ มีเชือกผูกข้อมืออยู่เพราะอะไรเพราะสมัยมีชีวิตเชื่อเรื่องเหล่านี้ นะทำชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและตายในสภาพของผู้ที่ตั้งภาคีด้วย นี่น่าเป็นห่วงนะครับน่าเป็นห่วง ในสังคมมุสลิมเราก็ยังมีบางคนที่ยังนิยมแบบนี้อยู่ นะครับนิยมแบบนี้อยู่ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องบอกต้องเตือนกันนะครับอัลลอฮ์บอกไม่ใช่สำหรับบรรดาผู้ที่ตายในขณะที่พวกเขา ปฏิเสธศรัทธา นะครับอัลลอฮ์บอกว่าอุลากาตรนาละฮุมอาซาบันอาลีมาชนเหล่านี้แหละเราได้เตรียมไว้แล้วซึ่งอะไรเราได้เตรียมไว้แล้วสำหรับพวกเขาซึ่งการลงโทษอันเจ็บแสบ นะที่อัลลอฮ์พระองค์อัลลอฮ์ได้เตรียมไว้ซึ่งการลงโทษอันเจ็บแสบสำหรับคนที่ที่ผัดวันประกันพรุ่งไม่ยอมเตาบะห์ไม่ยอมสารภาพผิดกับเนื้อกับตัวสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อัลลอฮ์บอกอีกนะครับในอายะห์ที่สิบสามนะครับว่าติลกะฮุดูดุลลอฮ์วะมายุติอัลลอฮ์วะรอซูละฮูยุดคิลุญันนาตินตัจรีมินตะฮติอัลอันฮารุคอลิดีนาฟีฮาวะซาลิกะฟาวซุลวะซาลิกะลฟาวซุลอาซีมนะครับเหล่านี้แหละคือขอบเขตของอัลลอฮ์ นะ ขอบเขตก็คือหมายถึงข้อกำหนดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางข้อกำหนดเอาไว้อะไรที่เป็นข้อใช้ทำหน้าที่ของเราคือซะมิอะนาวะตออานาได้ยินแล้วใช่ไหมแล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติ นะ ทำสิ่งที่เป็นข้อกำหนดที่เป็นข้อห้ามออกห่างอย่าเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับในทุกๆเรื่อง เหมือนที่ท่านนบีได้บอกไว้นะครับว่าสิ่งอะไรที่เป็นการอุตริในศาสนาน่ะนะครับนะ มันเป็นบิดอะห์ให้เราได้ห่างไกลจากสิ่งที่เป็นบิดอะห์ เพราะเป็นเรื่องอุตริเราก็อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ความเชื่ออื่นๆมากมายถอยห่างออกมาสิ่งที่เป็นข้อใช้เราทำสิ่งที่เป็นข้อห้ามนั้นเรางดเว้นหลีกห่าง อัลลอฮ์บอกว่านั่นแหละคือขอบเขตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมายุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูยุดคิลุนญันนาตินตัจรีมินตะฮติอัลอันฮารุคอลิดีนาฟีฮานะครับ ผู้ใดที่เชื่อฟังอัลลอฮ์ และก็รอซูลของพระองค์แล้วเนี่ย พระองค์จะให้เขาได้เข้าไปอยู่ในสวนสวรรค์ซึ่งมีแม่น้ำไหลสายไหลอยู่เบื้องล่าง นะโดยที่พวกเขานั้นจะอยู่ในสวนสวรรค์เหล่านั้น ตลอดกาล นะไม่มีวันหมดสัญญาไม่มีวันที่จะหมดอายุไม่มีวันครบกำหนดอันนี้ไม่ใช่เป็นนิยายปรัมปรานะแต่เป็นคำมั่นสัญญาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สัญญากับบ่าวของพระองค์ไว้นั่นเองนะครับวะซาลิกัลฟาวซุลอะซีมโดยที่ และนั่นคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ของบ่าวอย่างเราๆนี่แหละ นะครับเพราะนั้นนะให้เราภาคเพียรขวนขวายนะขณะที่ยังมีชีวิตมีลมหายใจเนี่ยอย่าชะล่าใจอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับอย่ารอนะครับจนกว่าเออเดี๋ยวอายุมากแล้วค่อยมามัสยิดนะค่อยมาทำละหมาด ไม่ได้ นะครับวันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรามีลมหายใจยังสามารถเคลื่อนไหวไปไหนมาไหนได้ยังมีพาหนะ ใช้สิ่งเหล่านั้นน่ะไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสีย ใช้มันไปให้เต็มที่พี่น้องนะครับในขณะที่ในดุนยาเรามีงานเราก็ทำงานในดุนยาให้เต็มที่แต่มันมีเวลาของมันพอถึงเวลาจบงานก็ต้องจบ งานยังไม่เสร็จจะทำยังไงพรุ่งนี้ก็ทำใหม่ นะครับงานอาคิเราะห์ก็รออยู่ ต้องทำไปด้วยเพราะเราเป็นมุสลิมนั้นเป็นคนสองโลกนะเราจะไปหนัก ไม่ได้เลยในดุนยานี่แต่ที่ต้องให้น้ำหนักมากคืองานในอาคิเราะห์งานที่เราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเวลาเราจบชีวิตไปเนี่ย เราต้องทิ้งทุกอย่างในดุนยาหมด นะ แต่ที่จะตามเราไปก็คืออามันที่ซอและอามันที่ดีนะครับที่เราสะสมเอาไว้เป็นเสบียงนั่นเอง นะครับ อัลลอฮ์บอกอีกอายะห์หนึ่งนะครับว่าวะมะยะซิลลาฮ์วะรอซูละฮูวะยะตะอัดดะฮุดูดะฮูยุดคุลุนารันคอลิดีนะฟีฮาวะละฮูอาซาบุมมุฮีนและผู้ใดที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ นะอันนี้สำหรับคนที่ฝ่าฝืนนะคนที่ดื้อรั้นคนที่เนรคุณกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะได้รู้ได้ยินแล้วเนี่ยดื้อยังไม่ยอมทำตามอีกนะอัลลอฮ์บอกผู้ใดฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และละเมิดขอบเขตของพระองค์แล้วไซ นะฝ่าฝืนอัลลอฮ์และรอซูลฝ่าฝืนรอซูลด้วยนะรอซูลห้ามก็ไม่เชื่ออัลลอฮ์ห้ามก็ไม่ฟัง นะครับ แล้วก็ละเมิดขอบเขตของพระองค์แล้วละเมิดขอบเขตที่อัลลอฮ์วางไว้ละเมิดขอบเขตที่รอซูลได้ห้ามเอาไว้ด้วยนะครับยังไงเขาจะเจออะไรนะครับอ่า ยุดคิลฮุนารอคอลิดีนาฟีฮา อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์จะทรงให้เขานั้นเข้าไปอยู่ในนรกโดยที่เขาจะอยู่ในนรกนั้น ตลอดกาล ที่อยู่ตลอดนี้สำหรับคนที่มีความผิดเข้าข่ายเป็น ทำชิริกเป็นกูฟรนะครับเป็นผู้ปฏิเสธเลยนะที่จะอยู่ตลอดกาลเนี่ย แต่ถ้าไม่ถึงขั้นกูฟรไม่ถึงขนาดทำชิริกเนี่ยนะครับก็พอชำระบาปหมดแล้วเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาแต่เขายังมีลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อยู่เนี่ย ก็หมายรวมว่า คนมุมินเนี่ยนะครับบางคนก็ได้เข้าสวรรค์โดยที่ไม่ต้องผ่านนรก เราอยากได้เหลือเกินอย่างนี้นะครับแต่บางคนเข้าสวรรค์ได้แต่ต้องผ่านนรกเสียก่อน นะเพราะมันยังมีความชั่วมากอยู่ อันนี้เราต้องเป็นสิ่งที่ระมัดระวังนะครับที่เราน่าจะต้องสำรวจตรวจสอบดูนะครับอัลลอฮ์บอกว่าว่าเราอาซาบุมุฮีนนะและเขาจะรับการลงโทษที่ยังความอัปยศแก่เขานะเขาจะถูกลงโทษซึ่ง จะยังความอัปยศกับเขานั่นเอง นะครับสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงมานี้นะครับพี่น้องมันเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นจริงที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราไปแล้วนะครับอย่าลุ่มหลงในดุนยาอย่าได้ลุ่มหลงในความเพลิดเพลินของดุนยาอย่าได้ หลงระเริงกับ ความสุขสำราญในดุนยาที่จนลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมภาระหน้าที่ของเราลืมอามานะห์ที่เราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะถ้าวันนี้เราลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมคำสั่งของพระองค์วันอาคิเราะห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะลืมเรานะครับแล้วก็ให้เรานั้นไปถูกลงโทษในนรกญะฮันนัมนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้อะกูลุกะฮะซัฟฟัสตัฆฟิรุลลอฮิมะลีวะละกุมวิซาลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันตัยยิบันบารักัมฟีฮิกะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัมมาบะอ์ฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮ์อินอัฮซะนัลหะดีซิกิตาบัลลอฮ์วะคอยรัลฮัจญ์ฮัจญ์มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรัลอุมูรมุฮดะซาตุฮาวะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์ วะอะลัยกุมบินญะมาอะห์ฟะอินนะอิลลัลลอฮิมะอัลญะมาอะห์ วะมันชัสซาชัสซาฟินนาร์ อินนัลลอฮุมะลาอิกะตุยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะรฎัลลอฮุมะอานิลอัรบะติลคุลฟาอิรรอชิดีนวะอันอาลีฮิวะอัศฮาบิอัจมะอีนวะอานิตตาบิอีนตาบิฮิมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนวะอันนามะฮุมบิอัฟฟิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมรรอฮิมีน อัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะซิลลาชิรกะวัลมุชริกีนวะดามิรอาดาอัดดีน วะอัลฮาซาลบะลาดาอามินันมุตมะอินนะวะซาอิเราะห์บิทาลิมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกีนาอาซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาซิลกุรบาวะยันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะอะซีมะยัซกุรกุม วัชกุรุอะลานิอะมิยะซิรกุมวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอะละมุมาตัศนะอูน